มากันต่อที่สนามภูเขานะครับทุกคนมีทั้ง F1 มีทั้งแม็กลาเรนมีเอ้ยไม่ใช่แม็กเลนมีทั้งปากานี่มีทั้งโคนิเซกมีทั้งแลมโบกินี่นะครับ หัวได้อาหัวได้อาด้วยนะครับที่ตามหลังเรามาตรงนั้นนะครับแล้วโอ้โห โคนิเซกอุ้ยโคล่าอาเมื่อกี้เหมือนจะมีลงข่าวไปด้วยไม่รู้ใครไม่รู้ใครครับผมมาไม่ทันจริงๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็คือที่2อยู่นะครับแล้วก็คือคลามฮิวตรงนี้ คลามฮิวอยู่ที่1เฉยนะครับเลี้ยวซ้ายนี่มา แล้วตามเรามาก็เป็นโคนิเซกนะครับโคนิเซกแลมโบฮูลาแคน STO โคนิเซกตามมาแล้วครับทุกคน โคนิเซกฮูลาแคนโคนิเซกพุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมาระวังลื่นนะครับผมระวังลื่นนิดนึงฮูลาแคนเกี่ยว checkpoint มาได้นะครับโอ้โหโคนิเซกเบรกหรือเปล่าเบรกหรือเปล่า เบรกหรือเปล่ามีคนจอยเข้ามาด้วยนะครับวินาทีนี้เป็นโคนิเซกนะครับที่ปาดเราเข้าไปนะครับน่าประมาณเสี้ยววินะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยรถ